HASHIMA ศาลร้างวิญญาณเฮี้ยน เกาะ HASHIMA เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความหลอนจนติดอันดับต้นๆของสถานที่หลอนระดับโลก และได้มีจุดต่างๆที่เป็นที่มาของตำนานความสยองขวัญมากมาย แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าณใจกลางเกาะนี้ก็ได้มีหนึ่งสถานที่ที่ใช้สำหรับจัดพิธีกรรมในเรื่องของโลกหลังความตาย นั่นก็คือศาลเจ้ามรดกโลก HASHIMA ตอนที่เกาะนี้มีคนอาศัยอยู่ก็ได้มีการตั้งศาลเจ้าประจำเกาะแห่งนี้ และมีการสร้างหอบูชาขนาดใหญ่ ซึ่งมีความสำคัญทางจิตวิญญาณอย่างยิ่งสำหรับคนงานเหมืองของเกาะที่ต้องเสี่ยงชีวิตทุกวันเพื่อทำงานและต้องเสียชีวิตมากมายนับไม่ถ้วน ครั้งอดีตมีการจัดพิธีกรรมรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในวันที่ 3 เมษายนของทุกปี ผู้คนบนเกาะทั้งเกาะจะจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลยามากามิ ศาลเจ้าตั้งอยู่บนจุดสูงสุดของเกาะพอมีคนเสียชีวิตก็จะมีการมาสวดศพที่ศาลนี้เพื่อเป็นสถานที่ทำพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ และพอเกาะนี้ร้างศาลเจ้าแห่งนี้ก็เลยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดบนเกาะห้องโถงของผู้นับถือศาสนาเคยเป็นที่ตั้งของแท่นบูชาได้พังทลายลงเหลือเพียงศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์เสาโทริอิและอนุสาวรีย์เท่านั้นก็เลยทำให้เชื่อกันว่ามีวิญญาณที่อาฆาตแค้นสิงอยู่ว่ากันว่าตรงศาลเจ้านี้ก็กลายเป็นที่ที่วิญญาณนั้นถูกกักขังและวนเวียนอยู่มากที่สุดนอกจากนี้บนเกาะก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่าบันไดสู่นรกบันไดซึ่งอยู่ระหว่างอาคารใหญ่เชื่อมโยงกับพื้นที่ต่างๆท่ามกลางเขาวงกตของตึกและอพาร์ตเมนต์เป็นบันไดที่จะพาไปสู่ศาลเจ้าที่คนทำงานในเหมืองว่ากันว่าเวลาเดินขึ้นไปตามบันไดนี้จะรู้สึกวังเวงและกดดันเหมือนเดินอยู่ในนรก มีเรื่องเล่าประหลาดเกี่ยวกับความสยองขวัญและการพบเจอเกี่ยวกับเหล่าวิญญาณจากผู้คนและนักเดินเรือรวมถึงเหล่าเจ้าหน้าที่มากมายในหลากหลายรูปแบบจนในที่สุดจึงทำให้เกาะแห่งนี้นั้นได้โด่งดังไปทั่วโลก